โดยพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนกามาผมมาพ่อกับอานาบ่าวจิตอ่าอุทุมพรอ่าคือเก่ามากับทีมงานเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้เอาสบายดีเด้อ <laughs> บ่เซนก็สบายดีโอเคเอาโอ้ยเอาบ่เผยสบายดี
โดยโดยสบายดี
สบายดี
บ่คำสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดยสิไปใช้บ่คำมื้อนี้
โอ้ยไปเอาถ่านบ่จิตเลย
ไปเอาทาน
แม่น
ไปหยังนี่เฮ้ยสิไปน่ะซื้อทานบ่หรือว่าจังได
แม่นชื่อถ่าน
เปลี่ยนอาชีพใหม่ก่อนพี่น้องเลย
ชื่อชีพใหม่
เปลี่ยนอาชีพใหม่แม่นบ่
จิตเลย
ขายน้ำเนาะ
ทานก่อน ขายทานก่อนพี่น้องขายทาน
พุ่นเลยพี่น้องอ่ารถจักรคันนั้นเป็นเอ่อบ่ต้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อาน่าผู้เป็นผ้าไผ่บ่
แม่น
ทางเนาะ
บ่น่าได้นะ
หัวหน้า
<laughs>
อ่าเพราะว่าอ่าบ่ต้าเพิ่นว่าอยากมาซื้อท่านเนาะว่าความจริงก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
มันชื่อทานเป็นอย่างนี้บ่ได้เนาะ
คือนี่ข่าวว่าเป้ๆว่าแบบ
ใช่ป่ะ
อ่าอยากให้อันน่ะว่าที่ภรรยาบ่เอ่
แม น
ออ่าว่าสิเอาเมื่อเฮือนสามีบ่
โดยนะ
อืมก็ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิไกลส่ำใดหั้นนะ อ่าทางบ่ตาเพิ่นว่าเพิ่นอ่าอยากไปซื้อทานอ่าเอาเมื่อไว้เฮือนสามีอ่าไว้งานนี่แหละเนาะแม่นบ่
โดยโดยแม่นแล้ว
จอจันเลยเนาะ
อ่าเจ้านับอ่านับหม้อเจ้าจันเข้ามาแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง อ่าคอยเด้อบ่คำเด้อเนาะรู้สึกว่าหนทางนี้อ่าอยากอ่าเป็นแบบอ่าไปให้ไปหน้าอ่าจังใดจังหนึ่งในพี่น้องเอ้ยอ่า
โอ้หัวตานี่เนาะ พาไปทางไหนเด้
เนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามันสิอันน่ะอ่าไกลส่ำใดเนาะอ่าแล้วก็อ่าเพิ่นสิซื้อทานนี่จักสอบพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ฮู้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยว่าบ่จิตสิอันน่ะถ่ายคลิปนี้เนาะ
หลายอยู่เนาะ
อ่า อ่าอึบมาแล้วก็ยังสิอันน่ะมื้อนี้ก็มาแต่บ้านอ่าศรีวิไลพี่น้องเอ้ยอ่าบ่แล้วก็ไปถ่ายคลิปเนาะอ่าไปสัมภาษณ์อ่าก็คือไปงานปกตินี่แหละอ่าหลังจากว่าสิกลับไปงานก็คือสิลงทางอันน่ะท่าอีห้างพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ทางบ่ตาเพิ่นว่าก่อนสิไปทางนั้นเด้อเพิ่นว่าอ่าอยากขออันน่ะบ่คำเพิ่นเนาะขอเหือขอแห้งก่อนเพิ่นว่า
โอ้ย
อ่า ไปซื้อไปอันน่ะแก้ท่านให้แน่เพิ่นว่า อ่าเพราะว่ามีโอกาสได้มาทางนี้แล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง อืมหนทางสุดยอดเนาะ
โอ้ทางเอาเลยยอดเลย
สุดยอดเออเบิ่งก่อน
บ่คำฮู้อยู่นี่นะ
บ่
บ่คำฮู้แล้ว
สิ
โอ้
นี่นี่เถียงหลัง
ฮู้ แม่นบ่
แม่น
เที่ยงดังนั้นบ่
แม่นแม่นแม่น
อ่าลองเบิ่งซะเนาะพ่อพี่น้อง ก็ นั่นนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง อ่ายามมานาขี้ตมนี่ไปยากยากยามขี้ตมนี่มาบ่ได้แน่นอนรถบ่คำแบบนี้
แม่น
เออ
แม่นเป็นแนวจิต
ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้โอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นว่าใกล้ได้ได้เพิ่นว่ามาประมาณวันที่ยี่สิบกว่านี่ก็ยันนั่นน่ะ อ่าหยุดงานแล้วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องฮะ
เพิ่นเฮ็ดหยังนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังก็
พาหมู่ได้บ่เสียได้นะ
พาหมู่บ่
แม่น
อันนี้เลย
แม่น
อะไรไปได้บ่นี่
เอาไปเนี่ยพาหมู่ยังคือสิน้อยแท้
แม่ได้มีผมการประชุมมื้อนี้
เอาแบบว่านี้เขาเจ้าเห็นบ่น้ำนองแค่นองแม่นบ่ได้บ่เสียได้นะ
อะไรนะ
แม่นบ่ได้เอานอง
โอ้
อ่า
หัวตาพาบุกลีนี่
ยมบ่ครับ
ดมอยู่ดมอยู่เพราะว่าเป็นหนทางอันน่ะรถไถน้อยๆนึงดอก
เอาผมทำ
<laughs>
เอา พ่อไหนวะ
ว่าหยอกว่าหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้อยู่เนาะ
ซึ่งมันไม่สิขูดรถบ่ต้าได้นี่นะ
นะเว้าเนาะว่าหยอกบ่ อืมเบิ่งก่อนค่อยไปแน่เนาะพ่อพี่น้อง
ตาละไปทางไหนอยาก
อ๋อต้องบอกคำกล้าไปบ่บอกคำ
เห็นได้ใช่
โอ
อืม้
แต่ว่าก็ยังไกลเติบอยู่เลยบ่ครับตอนนี้
ห่างบ่
ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่
ห่างเติบอยู่ประมาณศอกหนึ่ง
โอเคได้เรื่องได้เรื่อง
โอ้ เพราะว่า
ระวังเรื่องนำ
อืม
เรียบร้อย
โอ้บ่ได้พามาคือเป็นแนวนี้เนาะ
โอ้ว่าตาแบบนี้เอารถไถมาครับเอาเด้อแบบนี้
เนาะ
โก้ย
รู้สึกแบบเสียวๆอย่างใดจังหนึ่งนะพี่น้อง
น่าบอกจับซ้ำพี่น้อยเนาะขูดรถขูดสีรถมาครับนี่วัวมันหลายพันเติบอยู่ได้
น้ำมึงจับ รู้สึกอยู่บ่ว่าคำกั้นใจอยู่เดี๋ยวนี้แม่นบ่ว่าคำกั้นใจอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ย
ให้ว่าให้ว่าเซ็นครับบ่
โอ้บ่บ่เซ็นครับนี่แฮงนะบ่หายใจได้บ่จิเนาะ หายใจบ่ออก
จะบอกเลย โอ้ย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนไปทางไหนเนี่ยโอ้หนทางก็ลุยดีพี่น้องเอ้ย อ่า
สายลุย
ใส่ลุยลุยเติบอยู่
โอ้ไปสิกันยังพาเข้ามานะบ่ตายเนาะ
โอ้ยบ่ตาย คือเป็นแนวนี้
มาพอไหนคือจังดีๆอยู่ คือตั้งคือจังอันทางคนเกตเข้ามาเลยเมื่อกี้นี้
เนาะ โอ้ยเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ายังสิไปงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะยังสิไปงานปกตินี่แหละอ่าก็คืออ่ามื้อนี้ก็ก่อนสิไปงานอ่า ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าว่าตอนนี้ทางทีมงานเราก็ อ่า มาอย่างนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
โอ้โห
อ่าหลังจากว่ามาแต่ ถ่ายงาน นี่ก็งานคือกันพี่น้องเอ้ยอ่า
แต่น้องวาต้าน้องมันนี่ก็ได้
นั่นนั่นนั่นบ่คำบ่ถึกแล้วบ่อยู่
แม่นแม่นแม่น แม่นบ่ถือบ่
แม่น
โอ้โห
แต่ว่าเฮาสิไปได้อยู่บ่ล่ะบ่ครับ
เรียกบ่ได้บ่นี่
ได้
เอาคำเรียกบ่ได้ดอก
อุ้ย
บ่ได้บ่ได้นี่
คนหลังพุ่นไปหน้าทั้งน่ะทั้งหน้าพู้น
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ได้นะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เบิ่งหา
บ่ได้บ่ได้ไปนี่ก็เต็กกันเลยนะ
อืม ลองเบิ่งดูฮะกลับรถได้ได้บัดนี้ฮะ
เบิ่งเบิ่งดู เบิ่งเปิดดูเปิดเปิดก่อน รู้สึกว่าถอยหลังนี่มันแฮ่งอันตรายเด้นี่เนาะ อืม คือเป็น
เอามากับพี่ห่วงเรียกนะไปท้องเนาะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่น้อง จะว่ามานี่ได้อยู่ได้นี่ วีบมานี่เนาะ โอ้ลมใส่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันมันยากยากเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เออมาพี่มาพี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มาก่อนมาก่อนพี่น้อง รู้สึกว่า ถอยหลังลงสิได้ไปสิได้ก็ถอยถอยหลังลงสิเนาะ นี่ดิ ถอยหลังลงสิได้เนาะบ่แม่นบ่เฮ็ดได้เนี่ย โอ้ลมแท้พี่น้อง มาถอยมาถอยมา อืม เบิ่งก่อนพี่น้องคือคือแบบใดแบบหนึ่งแค่นี้เนาะ เออเบิ่งเด้อต่อเด้อเนาะ มาเลยมาเลย ระวังเด้อระวังเด้อ อ่า
ไม่ไม่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ถอยถอยหลังเด้อบ่ครับถอยหลังขึ้นไปสิ อ่า โอ้ บ่ได้กับหนทางนี่ก็อยากยากพอสมควรอยู่เนาะพ่อพี่น้อง สิไปซื้อท่านว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวอันน่ะสิไปถ่ายบรรยากาศ ตอนนั้นน่ะเอาท่านเนาะ ไปพุ่นก็ได้เด้เนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อได้บ่ พุ่นได้ใช่บ่คำไปเอาท่านได้บ่ เอาท่านก่อนบ่ โอ้ไป อืมลมแท้พี่น้องลมแห้งๆเนาะบรรยากาศอยู่บ้านเฮาน่ะโอ้สุดยอดหลาย โอ้ย โดยโดยเออ อึ๊บมา แห้งขนาด อุ้ย โอ้ยลมลมลม ดีดี พี่น้องเอ้ย โอ้ย หนาวหลาย โดยสบายดีเด้อ สบายดีสบายดี คือลมแท้ดิ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ดิ ทานเนาะมาต้าเพิ่นนี่เนาะเตรียมตัวมาอ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม นอนนาบ่
อาชีพเก่าเลยนี่
แม่นบ่
เบิดเงินใช้น้ำมันรถแล้วพี่น้องเอ้ยขายท่าน
ขายทานแม่นบ่เอ
ขายท่าน
อ มาเลยมาเลย จักสอบบ่ตาเอาสอบนี่
เจ็ดสอง
จะสอบบ่ได้ฮอดสิบบ่
อยากได้เขาเช้าเพิ่นน่ะเพิ่นปั่นคนละเจ็ด
โอ
เพิ่นเพิ่น้มีคนจองแล้วสินะ
เปลี่ยนกันใช้แม่นบ่ หุ่นเด้อพี่น้องของที่ว่าสิเอาไปให้กับมานาอ่าเขาเจ้าเนาะอ่าเบิ่งบ่เผย
โดย
จัดการ
จัดการแล้วเนาะ
แม่
โอ้ผ่านเป็นพักขึ้น หักเนาะคักคักคัก คือจิกล้า
เออ
คือจิเป็นเตาอบเลยเนาะ
เตาอบเตาอบเนาะอ่าบ่ได้คือเตาของน้องทงเพิ่นได้พี่น้อง
เอาแล้ว
แต่ยากแม่นบ่หนทางนี่ยาก
เออจับนี่ผู้ใดเลย
โอ้
เออ ก็คิดผู้ใดเลย
โอ้น้องพ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อเนาะ โอ้ยลมไหล
โอเคขอบใจบ่เผยจะลาย
อัดบ่บัดนี้
อัด
มีแต่ว่าสิไปเบิ่งได้บัดนี้เนาะมันสิเป็นจังใดหนทางยากขนาดแท้บ่ตาเจ้าแท้หนทางน่ะบ่ ยากอยู่
กั้นใจผมบอก
กั้นใจคือกันอยู่ เอ้าสนอพ่อพี่น้องจังใดก็เดียวนะไปอ่ารอติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนของสามี
เงินสามีเพิ่นเลยเนาะ
แม่นโอเคเลยเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้อเนาะฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้แต่บ่ตาท่านคือหลายอยู่
เนาะ
คือหลายอยู่
ไป
อ๋อผ่านเต็มอูอยู่เลย
แน่
เฮ้ย มาชิด
ว้าว
ว้าวเห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลยว่าเอานั้นว่า
อย่างนี้พี่น้องมันก็ ลาบปากแล้วบ่มีเจ้าของ เจ้าของอยู่อยู่แล้วว่านี่เด้เจ้าของบ่เป็นหยังนะว่านี่ เจ้าของอยู่แล้วว่านี่น่ะ
กินเลย
อ่านบ่คำเจ้าของ เจ้าของเพิ่นอนุญาตได้ได้นี่
วางก็นะ
เจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้วเนาะ
อะไรก่อนนะ รุ่นหลายด้วย
ติด
ว่า
มันเนี่ย
เอาไหม
ใช้แก้วนะ
มีอยู่เจ้ามีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้วเอาด้วยเลย อ่า เฮ้ย เจ้าเบิดแล้วบ่น่ะ เอ้าเบิดแล้วเสียเนาะ
ไม่ได้บอก ยังหลายตึก กระบะเนาะ กระบะ
ไปใช่น่ะ
หน้ามะม่วง
โอ้ เรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อย
โอ้
มือเด้อบ่จิ
ล้างมือก่อนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องนี่เด้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นนั่นน่ะถ่านที่ว่าเพิ่นอ่ามีไว้แล้วเนาะพี่น้อง อ่าแต่ว่าทางสามีเพิ่นนี่ก็ไปอันน่ะ เป็นงานพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าทางบ่จิตกับทีมงานก็ยังสิได้ไปงานได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปอันน่ะเอาของไปแจกพี่น้องเอ้ย เอาของไปให้กันเนาะอ่ากับอันน่ะครอบครัวที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากมาให้ทางทีมงานให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญเอาไปให้เนาะพ่อพี่น้องจังไดก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปสำหรับพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าทางบ่จิตเองก็ อ่าคือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะเอาบ่สิได้จบบัดโอ้ หิวม่วงๆมาทางไหนนี่เนาะ
บ่จิบ่เอาบ่จะ
เอาเลยเนาะ
เอาจวดมา
อยากนำเลยเนาะ
ปอเด้อแต่ละคน มีแต่บ่แสนเนาะ บ่หิวโหยบ่บ่ โอ้
แล้ว
โอ้กินเท่าไหนบ่เขาไหมครับ
เนาะบ่ทำให้
อุ้ย
เกี่ยวกับบ่แล้วนี่
เด็ดเอ้า หืมอีกทิศหน้า ใช่ที่ยอดเลยทิศหน้าเนาะ ไงไงบ่พอปานใด โอ้ปูดกินรถในโดกิน
ขอถ่ายอยู่
กินเบิดในก็ได้เด้อบ่ โอ้เด้อ
บ๊ายบาย
ฮาโธ
อืม
มา มาเลงเว่บ่อันกินลูกชิ้นน่ะ
ไปกันแล้วไปทำกันนะว่าไปงานมันเลย
ไปกันเลยเนาะ
สามีเพื่อนไปแห่
จังหวะมื้อนี้อยู่ห้องบ่
ให้ว่าไปงานบ่จิตว่าน้ำพงไปพี่น้องว่าสามีเพื่อนไปงาน
จังหวะแล้วบ่ตามากยังบ่เห็นเพิ่นกัน
เออ วันอาทิตย์เนาะ
เดี๋ยวยังบ่เห็นเพิ่นยังบ่เข้าเฮือนก่อนนี่มามาแล้วก็มานี่เลย
นะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขคนเนาะที่เข้ามาจากซุมเบิงพี่น้องเอ้ย
เจ้าเนาะ
ได้ขอตัวไปกินน้ำก่อน
แม่ กินน้ำบ่ไหว
แซ่บนะพี่น้อง
เจ้าเจ้า
ด้วยขอให้อยู่ดีไม่แห้งประจุคนเด้อเนาะสบายดีสบายดี
เจ้าเนาะพี่น้องไปจ้ะพี่น้องเอ้ยอ่า
โอเคโอเค เด้อเด้อ